สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แอดจะพามาทำเมนูไข่เจียวแหนมหมูนะครับ เป็นเมนูง่ายๆเนาะเมนูเร่งด่วน เมนู เด็ดๆของหลายหลายคนเนาะนี่ก็จะได้ไข่ไก่สามฟอง แหนมหมูนะครับซื้อมาจากตลาดแล้วก็หอมซอยนี่ใบโหระพาเล็กน้อย แล้วก็มีพริกแล้วก็ผักชีเนาะพริกสด โอเคเดี๋ยวเรามากระเทาะไข่กันเลย ไป วันนี้ไข่ไก่สามฟองนะครับเบอร์เล็กหน่อย ได้มาจากตลาดไป สองฟอง มา ที่ไข่เลยครับ ลงไปปลายช้อนนิดหน่อย น้ำตาลครับ ปลายช้อนเหมือนกัน ตาลหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เติมผักที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับหอมซอย พริกแล้วก็ ผักชี นี่เป็นใบโหระพา ตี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  นี่ ไฮไลท์เราแหนมหมูครับ ไปเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลยครับ ไปเลย ตอนนี้ตั้งกระทะแล้วครับเพื่อนๆนี่เติมน้ำมันครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็เอาไข่ลงไปเลยครับเพื่อนๆ รอไข่เซ็ตตัวแล้วก็กลับด้านเลยครับเพื่อนๆนี่ ว้าว โห อ่ะ ตอนนี้ไข่ไก่เราสุกแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะพักใส่กระชอนเลยนะครับเพื่อนๆเราใส่กระชอนเลยนะ แล้วก็จะปิดไฟปิดไฟ อุ้ย ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะตักใส่จานกันอย่างนี้เลย ครับ ตอนนี้ไข่เจียวเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับเพื่อนๆ ไข่เจียว สูตรเด็ดไข่เจียวแหนมหมู เออ มาแล้ววันนี้เราก็มีเมนู ไข่เจียวแหนมนะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่มีน้ำพริกด้วยวันนี้ เป็นน้ำพริก ปลาทูนะครับ แอดจะขออนุญาตชิมกันนะแล้วก็ทานข้าวเลย หิวข้าวแล้ว นี่เป็นเนื้อแหนม ที่เราลงไปทอด นี่ อร่อยเหมือนเดิมครับเพื่อนๆหอม หอมใบโหระพา แล้วก็นุ่ม โอ้ยทานข้าวก่อนนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ขอบคุณและสวัสดีครับ